สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับอำเภอเล็กๆ ที่มีเสน่ห์มากๆ แห่งหนึ่ง ทางตอนใต้สุดของจังหวัดยโสธรครับ เป็นที่ที่วิถีชีวิตยังคงผูกพันกับสายน้ำอย่างลึกซึ้ง ที่นี่คืออำเภอค้อวังครับ เคยรู้สึกเบื่อเบื่อความวุ่นวายในเมือง และอยากจะหนีไปหาสถานที่ที่มันสงบสงบ ได้สัมผัสวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมจริง ๆ บ้างไหมครับ ถ้าคำตอบคือใช่ ที่นี่อาจจะเป็นคำตอบที่หลายคนกำลังตามหาอยู่ก็ได้นะ ลองนึกภาพตามนะครับ สถานที่ที่เสียงนาฬิกาอาจจะไม่ดังเท่าเสียงลมที่พัดผ่านทุ่งข้าว ที่ที่รอยยิ้มของผู้คนยังคงจริงใจ และทุกอย่างก็ดูเหมือนจะดำเนินไปแบบไม่รีบร้อน ที่แห่งนั้นมีอยู่จริงครับ และชื่อของมันก็คือค้อวัง เอาละครับ ในส่วนแรกเนี่ยเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าทำไมอำเภอเล็กๆ แห่งนี้ถึงถูกเรียกว่าเป็นเหมือนประตูที่เปิดไปสู่มนต์เสน่ห์ของดินแดนอีสานตอนใต้ครับ คือค้อวังเนี่ยตั้งอยู่ทางใต้สุดของยโสธรเลยครับ ห่างจากตัวจังหวัดไปประมาณ 70 กิโลเมตร และจุดที่น่าสนใจมากก็คือตำแหน่งของอำเภอครับ ที่เป็นเหมือนจุดเชื่อมต่อวัฒนธรรมระหว่าง 3 จังหวัดเลยนะ ทั้งยโสธรศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานี แถมพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นที่ราบลุ่มที่อุดมสมบูรณ์มากๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลต่อวิถีชีวิตของผู้คนโดยตรงเลย แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าชื่อค้อวังเนี่ยมันมาจากไหน คือที่มาของชื่อนี่น่าสนใจมากเลยนะ เพราะมันไม่ได้ถูกตั้งขึ้นมาลอยๆ แต่มันมาจากลักษณะทางภูมิศาสตร์ดั้งเดิมเลยครับ ที่เมื่อก่อนเคยมีต้นค้อขึ้นอยู่เยอะมาก รอบๆวังน้ำหรือแหล่งน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่นั่นเอง เป็นชื่อที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ทางธรรมชาติของที่นี่ได้ดีมากๆเลยแหละครับ เอาล่ะครับ พอเรารู้ที่มาของชื่อแล้ว คราวนี้เราลองมาย้อนรอยดูเรื่องราวในประวัติศาสตร์กันบ้างดีกว่า ว่าชุมชนแห่งนี้เนี่ยเติบโตจากหมู่บ้านเล็กๆ จนกลายเป็นอำเภอที่เข้มแข็งในปัจจุบันได้ยังไง ไทม์ไลน์นี้ก็แสดงให้เห็นภาพได้ชัดเจนเลยครับ จากเดิมที่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของอำเภอมหาชนะชัย พอนานวันเข้าชุมชนขยายตัวขึ้น ในปี 2518 ก็ได้เลื่อนขั้นเป็นกิ่งอำเภอ แล้วก็ใช้เวลาแค่ 4 ปีเองนะ ก็ได้ประกาศให้เป็นอำเภอค้อวังอย่างเต็มตัว ในปี 2522 ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงการเติบโตที่รวดเร็วของชุมชนที่นี่เลยครับ แต่ถ้าจะพูดถึงหัวใจสำคัญของประวัติศาสตร์ที่นี่จริง ๆ มันคือความผูกพันที่แทบจะแยกกันไม่ออกกับแม่น้ำชีเลยครับ สายน้ำสายนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่แหล่งน้ำนะ แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงทั้งชีวิต วัฒนธรรมและก็เศรษฐกิจของชาวค้อวังมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเลยทีเดียว แล้วถ้าเราได้ไปเที่ยวค้อวังเนี่ยมีที่ไหนบ้างที่แบบว่าต้องไปให้ได้ ในส่วนนี้แหละครับ เราจะมาสำรวจสถานีท่องเที่ยวกับจุดเช็คอินที่น่าสนใจของที่นี่กัน จุดแรกเลยที่เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจของคนที่นี่เลยก็ว่าได้ วัดป่าค้อวัง หรือที่ชาวบ้านจะเรียกกันติดปากว่าวัดจำปาซะเวยครับ ที่นี่เป็นวัดป่าที่ร่มรื่นและก็สงบมากๆ เหมาะสำหรับใครที่อยากจะหลีกหนีความวุ่นวายไปหาที่พักใจไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล ต้องที่นี่เลย ส่วนใครที่เป็นสายธรรมชาตินะครับ โอ้โห แค่ได้ไปนั่งชิลๆริมฝั่งแม่น้ำชีตอนเย็นๆ นั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็มองดูวิถีชีวิตชาวบ้านที่ออกมาหาปลาแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดแล้วล่ะ หรือถ้ามีเวลาอีกหน่อยจะลองขับรถเที่ยวไปตามเส้นทางเกษตร ชมทุ่งนาสีทองอร่าม หรือแวะดูสวนแตงโมกับสวนพริก ที่เป็นผลผลิตขึ้นชื่อของที่นี่ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบเลยครับ นอกเหนือจากสถานที่สวยๆแล้วนะครับ สิ่งที่ทำให้ค้อวังมีเสน่ห์อย่างแท้จริงเลยก็คือผู้คนและประเพณีของพวกเขาครับ นี่คือส่วนที่วัฒนธรรมอีสานแบบแท้ๆ เปล่งประกายออกมาอย่างเต็มที่เลย ชาวค้อวังเนี่ยยังคงยึดมั่นในประเพณีฮีต12 ครอง 14 กันอย่างเหนียวแน่นเลยนะ ซึ่งก็คือจารีตประเพณีที่ดีงาม 12 อย่างที่ชาวอีสานปฏิบัติกันในแต่ละเดือนของปี เราจะเห็นได้ชัดจากงานบุญบั้งไฟที่จัดกันอย่างยิ่งใหญ่เพื่อบูชาพญาแถน ขอฝน ซึ่งขบวนรำเซิ่งของที่นี่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ แล้วก็ยังมีอีกงานที่สำคัญแล้วก็น่ารักมากๆ คือ บุญกุ้มข้าวใหญ่ที่จะจัดขึ้นหลังฤดูเก็บเกี่ยว เพื่อขอบคุณพระแม่โพสพมันสะท้อนความรักความสามัคคีของคนในชุมชนได้ดีจริง ๆ ครับ และแน่นอนครับ ไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องไม่พลาดของดีของเด็ดประจำถิ่นนั้นๆ ใช่ไหมล่ะครับ แล้วผลิตภัณฑ์อะไรล่ะครับ ที่เป็นเหมือนลายเซ็นของอำเภอค้อวัง ที่ถ้าใครไปถึงแล้วเนี่ยต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับมาให้ได้ นี่เลยครับ ของดีที่ต้องลอง เริ่มตั้งแต่ข้าวหอมมะลิคุณภาพเยี่ยม ที่ทั้งหอมทั้งนุ่ม เมล็ดก็สวยเป็นพิเศษ ไปจนถึงปลาสดๆ จากแม่น้ำชี ที่เอามาแปรรูปเป็นปลาส้ม ปลาแห้ง หรือทำลาบปลารสแซ่บๆ และสุดท้ายก็คืองานฝีมืออย่างผ้าทอมือ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมหรือผ้าฝ้าย ก็มีลวดลายที่สวยงามประณีตมากๆ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ คือรสชาติและงานฝีมือแบบค้อวังแท้ๆเลย คำพูดนี้มันใช่เลยครับ คือผลิตภัณฑ์เหล่านี้มันไม่ใช่แค่สินค้าธรรมดานะ แต่มันคือการสะท้อนถึงภูมิปัญญาที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เรายังจับต้องได้อยู่ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปสั้นๆ เลยก็คือค้อวังอาจจะไม่มีห้างสรรพสินค้าใหญ่โต หรือสวนสนุกที่หวือหวา แต่สิ่งที่ที่นี่มอบให้คือประสบการณ์ที่เป็นของจริงสำหรับนักเดินทางที่กำลังโหยหาความเรียบง่าย อากาศบริสุทธิ์และมิตรภาพที่หาได้ยากในเมืองใหญ่ครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ตอนนี้เราพร้อมที่จะออกเดินทางไปเติมพลังให้กับชีวิต ด้วยการสัมผัสจิตวิญญาณของภาคอีสานที่แท้จริง ณอำเภอค้อวังแล้วหรือยังครับ